เย็นแน่ถ้ายังสาวอยู่บอกขอไปหาหน้าดีกว่าเผื่อจะมีถูกอะไรใหม่ๆได้จังหวะดีๆถูกไหมครับมันก็อย่างนี้แหละครับแล้วอย่างอย่างอย่างจอยแอนคอยในโครงสร้างแบบนี้นะสร้างรักษาขยายนี่เดินเกมไงครับโดยหลักการแล้วเนี่ยสร้างรักษาและขยายเนี่ยนะครับก็มันก็จงต้องบอกว่าสอดคล้องกันนะครับ ่อนที่เราจะสร้างลูกค้าเนี่ยเขาต้องมั่นใจว่าเราจะสร้างลูกค้าด้วยด้วยคุณค่าของเราอะไรมีอะไรให้ลูกค้าเนี่ยมเมื่อสื่อสารไปแล้วได้รับรู้ว่ามันมีคุณค่าที่ลูกค้าอยากเดินเข้ามาเพราะฉะนั้นการสร้างลูกค้าเนี่ยมันไม่ยากนะครับครับคือมันไม่เหมือนกันนะครับถ้ามันคล้ายๆต้องบอกว่าไม่เหมือนกันเวลาที่บอกว่าหน,นุ่มจีบสาวเนี่ยเปรียบเทียบเรื่องอย่างนี้คนจะชอบมากกว่าและเข้าใจง่ายนะขออนุญาตเปรียบเทียบอย่างนี้ไม่ได้มองว่าเอเราจะเอาเรื่องที่มมไมนไม,ไม่ไม่ใช่นะฮะพอวายไหนนี่คงไม่จีบนะครับให จริงๆแล้วหนุ่มจีบสาวเนี่ยเวลาเขาไปจีบกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกคําพูดหนึ่งท,ที่ที่ที่เป็นเป็นที่ฮิตกันเลยนะหวานหูอ่าเขาก็จะมีทุกอย่างคําพันธ์พรรณนาบอกโอ้โหดูดีไปหมดแล้วหลังจากนั้นรับรู้มันก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าเป็นการไม่นําเสนอคุณค่าที่ไม่แท้จริงครับอาจเป็นคุณค่าที่จอมปลอมอหอรือถ้าบอกว่าทําไมหนุ่มสาวคนจีนเนี่ยนะเขาบอกว่าทําไมถึงชอบกันแบบค่ำคืนเดียวเป็น stand, <า>วนันไนท์สแตนนะฮะจีบกันวันเดียวแล้วเลิกครับก็เพราะว่า เหตุผลก็คือเวลาเขานําเสนอเ็านาเสนอคุณค่าที่มันเฟกไม่ใช่ไม่ใช่แฟกต่าต้องบอกว่า a c e b o o k เนี่ยมันมี2ด้านนะเฟซเป็นคำว่าหน้านะมันมี2หน้านะเหมือนเหรียญ2หน้ามีทั้งเฟกและแฟกนะครับคือทั้งเป็นจริงแล้วก็มันทั้งเฟกก็โกหกกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลทน่นก็ต้งบอกว่าบางครั้งก็ไม่ได้การันตีและเชื่อได้เสมอไปเพราะว่าเอาข้อมูลมามันก็เป็นข้อมูลที่อ้างกันขึ้นมาก็มีเพราะฉะนั้นการสร้างนี่ต้องมาจากข้อมูลที่เป็นพื้นฐานที่เป็นเขาเรียกว่า intrinsic value เนื้อแท้ที่แท้จริงก็ียกคุณค่าที่แท้จริงของบริษัทนั้นๆังนั้นถ้าอย่างบริษัทจอยคอยเนี่ยก็จะเอาคุณค่าที่แท้จริงจะจะบอกอะไรว่าถ้าวันนี้จะสร้างลูกรักษาราคาใหญ่เนี่ยนะครับจะต้องบอกว่าลูกค้าที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยเราจะต้องให้ความรู้เว้นอยากให้ดูสไลด์นี้ครับครับเมื่อเราสร้างลูกค้าเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับเราก็จะบอกเลยครับว่าเราจะต้องมีเทคนิคในการสร้างความมั่นใจไม่ว่าจะให้คนที่ไปบอกนะครับขั้นตอนก็จะมีขั้นตอนเลยว่ามันดียังไงเอก็คือคนที่ เป็นผู้ที่คอยเป็น advisor คือให้คําแนะนํานะครับก็คือคนที่พามาเนี่ยพาลูกค้ามา B ก็คือคนที่เป็นสะพานเป็นบริดจ์ก็เป็นคนเชื่อมเช่นเป็น case s กเก k e r และ C คืออะไรคืออัพ l i n e ที่เป็นลูกค้าเก่าที่อยู่มานานเป็นผู้นำเนี่ยก็พยายามที่เป็น c o n ลท์นะครับเป็น c o n s u l t a n ก็คือผู้ที่คอยเรียกว่าให้คําแนะนำเพราะฉะนั้นคนที่มาเนี่ย a d v i วก็คือเป็นคนช่วยเหลือก็พาคนที่ แนะนํามาที่เป็นลูกค้ามุ่งหวังมาก็มาชวนก็มีเทคนิคการสร้างความมั่นใจก็มีขั้นตอนการว่ามันดียังไงบริษัทก็ต้องันั้นการก็ต้องให้ความรู้ว่าขั้นตอนแต่ละเป็นขั้นตอนเป็นยังไงนะครับแล้วก็เทคนิคการสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยนะครับก็ต้องมีเพราะคนบางคนเนี่ยนะครับมาด้วยการที่ไม่เชื่อก็ไม่มีความฝังไม่มีความมั่นใจก็ต้องมีขั้นตอนว่าต้องสร้างรักษาขยายเนี่ยก็ต้องสร้างให้เกิดความเชื่อก่อนว่า อ่ะคนเราทุกคนมีฝันเนี่ยฝันจะเป็นจริงได้ไหมก็ต้องมาจากการค้นหาก็ที่จอยคอยมีอะไรเราต้องให้เขาค้นพบก่อนว่าของเรามีดีดอะไรก็คือต้องโชว์หน้าตาหน่อยอหนักหน่อยต,อต้องให้เห็นว่ามันดีจริงพูดเลยลอยไม่ได้เพราะถ้ามันดีไม่จริงเนี่ยวันหนึ่งเขาจากไปเหมือนกันก็ต้องบอกของดีเช่นสินค้าเราดีนะเรามีหลากหลายในะสินค้าในเะทโ่ยวยี่หรอออนไลน์นะรีระบบมีระบบช่วยเหลือนะมีระบบฝึกอบรมนะสอนให้คนเก่งได้นะมีสาขารองรับนะ มีระบบแผงการตลาดที่มันสุดยอดที่สามารถทําให้คนเนี่ยนะครับใช้การขยายเครือข่ายและได้ประโยชน์จากเครือข่ายจริงๆมันเป็นวันหนึ่งเมื่อคุณขยายไปมันจะเป็นทรัพย์สินของคุณเพราะการลงทุนกับคนเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าในเครือข่ายท่านเป็นคนที่มีคุณภาพจากการที่เรามีระบบะเชิงคุณภาพที่ทําให้คนที่เข้ามาฝึกอบรมเนี่ยมไม่เก่งก็เก่งได้เนี่ยก,กับคุณค่าของบริษัทไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการแผงการตลาดเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสาขา นะครับเรื่องของระบบฟุบรมทั้งหมดเนี่ยแล้วก็แบรนด์ของเราเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าที่นี่มีอะไรต้องให้เขาค้นพบก่อนเมื่อค้นพบแล้วก็เกิดความหวังวและเกิดความเชื่อเขาก็จะไปวางแผนเหมือนคนเราถ้าไม่เชื่อก็ไม่วางแผนเชื่อว่าดีก็อยากจะลงทุนก็วางแผนลงทุนเมื่อวางแผนเสร็จก็เริ่มจะกําหนดเป้าหมายว่าจะมียอดขายจะโตเท่าไหร่จะรวยวัไนไหนนะกำหนดเป้าหมายได้อย่าง,อย,างอย่างผู้นำเนี่ยต้องกําหนดด้วยเลยแบบนี้ต้องกําหนดครับ แล้วเทคนิคอะไรอีกครับนอกจากการกําหนดแล้วเนี่ยทำไมไม่กาหนดเพราะถ้าก็ไม่กาหนดจะเลื่อยเฉยมันลอยไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีเป้าหมายพอทําสักพักเหมือนจะเดินทางไปไหนสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับบอกว่าจะไปเชียงใหม่สามเดือนยังไม่ถึงเครื่องทางถามว่าจะเดินต่อไหมเพราะไม่มีไม่มีการกําหนดว่าจะไปเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่เมื่อเราเนี่ยถ้าเดินทางเนี่ยบอกถ้านั่งเครื่องไปอเมริกาเนี่ยใช้เวลาเมื่อก่อนก็บอกเป็นวันเลยนะเดี๋ยวนี้ดีหน่อยก็ไม่ถึง20ชั่วโมงประมาณสักส7บเชั่วโมงก็ถึงแล้ว ถามว่า17-18ชั่วโมงเนี่ย <c oughs> เหนือ่อย <c oughs> เหนือ่อยไหมก็ไดีเนั่งไปสักครึ่งทางนี่ดูเวลาแล <c oughs> ้วไม่เหนืนะ่อยเลวถูกไหมครับนี่ก็กลายเป็นเป็นปัญหาแต่ถ้าก็มีการกำหนดเป้าหมายว่าถึงเมื่อไหร่อย่างน้อยสบายใจว่าถึงแน่ๆ <c oughs> <c oughs> แต่ถ้าไม่กำหนดเป้าหมาย ชักไม่เ,<ห>เลยเออจะไม่อยากทำาล้นะครับ,รบนั้นการสร้างแรงบันดาลใจก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึ่งสำคัญนะครับนี่คือการสร้างให้คน,คนนั้นมีความรู้แล้วก็มีความมั่นใจนั้นการสร้างคนเนี่ยเมื่อเราสร้างให้ลูกค้าเข้ามาก็ต้องสร้างจากสิ่งเหล่านี้ครับแล้วสร้างแรงบันดาลใจเสร็จแล้วก็ต้องมีการสื่อสารขั้นตอนการต่างๆเนี่ยเขก็อยู่ในช,ช่องทางนี้นะครับก็ว่าการสร้างให้มีความรู้เนี่ยการสร้างเนี่ยทำยังไงบ้างชาภานทั้งช่องทาง o o ส เฟซบุ๊กก็ได้นะเฟซทูเฟซเฟซก็คือไปบอกกับเขาตัวต่อตัวตัวต่อตัว,ตวนะหรือว่าจะบอกว่าจะผ่านการบอกปากต่อปากหรือว่าจะบอกจากคันพีซีตูพีซีก็คอมพิวเตอร์ตูคอมพิวเตอร์ที่ผมพูดไปแล้วว่าเฟซบุ๊กนะครับหรือจะสื่อสารโดยระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กจากโซเชียลเน็ตเวิร์กจากแอร์เฟซบุ๊กแล้วยังเดี๋ยวนี้ยังมีไลน์นะครับมีเยอะแยะเลยนะแท็กโกลมมีเยอะแยะหมดเลยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็เป็นอีก<ม>ช่องทางหน<ต>ึ่งในการ<ต>สื่อ<ต>สารแต่มีเยอะมากนะครับ นั่นก็ช่องทางการสื่อสารน่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็การเรียนรู้เพื่อทํากิจกรรมว่าจะไปชวนคนยังไงสร้างสร้างคนยังไงทานการจัดประชุมที่บ้านนะเทคนิคการพูดพูดแบบไหนทําให้คนเนี่ยเชื่อมัน่นแล้วก็เชื่อถือในสิ่งที่เรามีทั้งหมดนี่ก็สร้างลูกค้าให้เกิดเป็นนักนักขายหรือว่าเข้ามาเป็นลูกค้าเป็นเครือข่ายของบริษัทได้อย่างอย่าง,งกิจกรรมล่าสุดของจอหนคอเนยเป็นไงบ้างครครับ ผมเองก็เราเองก็สร้างกิจกรรมนะครับอย่างวันที่28นะครับคือคือพื้นฐานในกิจกรรมเนี่ยท่องเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้เรามีพื้นฐานอยู่แล้วพื้นฐานเนี่ยเรามีกิจกรรมเนี่ยตั้งแต่เทคนิคต่างๆเนี่ยนะครับเรามีฝึกอบรมแล้วนี่ก็คือส่วนหนึ่งเขาหลักสูตรที่ฝึกอบรมว่าถ้าจะสร้างให้คนคนนั้นเก่งเนี่ยถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยเราสร้างลูกค้าให้เป็นคนเก่งเนี่ยเราสร้างเขาโดยการให้เขามีความรู้เมื่อเขามีความรู้เขาก็บริโภคแล้วเมื่อเขาบริโภคเขาสนใจอยากทําธุรกิจ เขาก็ตั้งใจที่จะเรียนรู้ทุกเรื่องแล้วถ้าเขาเก่งเขาก็จะขยาย ขายายธุรกิจได้เองถูกไหมครับงนั้นก็จะมีเทคนิคอีกก็คือรักษานะครับทำยังไงลูกค้าเมื่อเรียนรู้แล้วทํามาแล้วก็ต้องมีการรักษาอีกว่าถ้าเขาเรียนรู้เข้ามาเป็นลูกค้าแล้วจะรักษาเขายัางไงก็ต้องมีการทําการประเมินทา e v a l u a t e นะครับ evaluation ก็คือการทํา daily report ตรวจสอบทุกวันว่าประเมินซิยอดขายไปยังไงเราเติบโตไหมเป้าหมายที่ตั้งไว้3ามเดือนเดือนมันยังอยู่ในเป้าหมายอะไรที่ทําให้มันมันมันเป็นปัญหาที่มันไม่เป็นไปตามเป้าหมายนั้นก็ต้องศึกษาปัญหาของลูกทีมปัญหาของการทํางาน การบอกการไปชวนคนไปขยายกาขายสินค้าแนะนำเนี่ยมันเป็นไปตามกลยุทธ์และเป็นตามวิธีการที่ถูกต้องหรือไม่อันนี้ก็ต้องมีการสอนกันนะครับแล้วก็การสร้างความเชื่อโดยการสื่อสารนี่ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนไปพูดเนี่ยพูดให้ตายคนก็ไม่ซื้อเพราะว่าไม่ได้มีขั้นตอนการสร้างวิธีการว่าจะพูดยังไงให้คนเชื่อมันต้องมีหลักการเปรียบเทียบการนําเสนอแบบไหนถึงจะให้คนเนี่ยเกิดความเชื่อนะครับ แล้วก็การจัดทำเฮ o w มิทติ้งก็เป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยนะครับเพื่อให้คนที่สําเร็จมาแบ่งแบ่งแปรประสบการณ์ก็คือทําให้คนที่ไม่เข้าใจเนี่ยให้เข้าใจเพราะบางครั้งในคนทํางานไม่เป็นเนี่ยสร้างเข้ามาแล้วแต่เขาอยู่ไม่ได้เพราะเขาไม่เข้าใจวิธีการทํางานก็ต้องมีการคุยกันเพื่อให้แลกเปลี่ยนว่าคนที่คุณทำไมคุณสําเร็จทำไมคุณเก่งคนที่คุณทําได้อันนี้ก็มาแชร์กันนะครับงั้นก็อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจคงอยู่เสมอเพราะเป็นเรื่องของสิ่งที่ทําให้ลูกค้าเนี่ยยังมี วันนี้ถ้าเขามีฝันเขายังสามารถสําเร็จได้จริงไหมบางครั้งคนวเราจิตตกเนี่ยนะครับก็ต้องกลับไปดูเรื่องเดิมๆว่าเ,เออมันยังโตไหมยังมีคนโตไหมเออเขาขายได้ไหมคนอื่นเขาขายได้ทําไมเราขายไม่ได้เพราะบางครั้งเนี่ยพอตัวเองไปขายไม่ได้จิตตกเลิกขายดีกว่าครจริงๆเราไม่เคยสํารวจตัวเองก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ทาอยู่มันผิดพลาดยังไงเ,ออเห็นไหมก็ไปฟังคนอื่นบ้างน,นะครับ,รบแล้วก็กลับไปเรียนรู้ใหม่ๆบางครั้งคนเราเองก็รักษาทำไมฉันถึงไม่รอดก็แน่นอนครับทุกศาสนาเขามีวิธีการนะทำไมคน ศาส,สนาอิสลามเนี่ยครับเขามีความมุ่งมั่นสูงเพราะว่าวันหนึ่ง้องคิดดูสิวันหนึ่งต้องต้องวอยง่งเหมือนบ้านเราอ่ะสวดมนต์อ่ะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคริสเขาไม่ได้ไอ้ทางอิสลามเขาไม่ได้สวดมนต์เขาได้ว่า <ละ S 2> ต,ต้องต้องละหมาดละหมาด,มาดทุกวันละสี่ห้าครั้งอ่านะครับแล้วอย่างทุกวันจุกก็ไปครับสุเราอีกนะครับต้องไปเข้าสุเราไปไปสวดมนต์ไปอะไรก็แล้วแต่ฟังคําสอนเนี่ยเพราะฉะนั้นคนเราอยู่กับการ เรียนรู้ใหม่ๆการศึกษาข้อมูลเดิมๆซ้ําๆเนี่ยทำบ่อยๆก็เกิดความเชื่อมัน่นเอาเชื่อมั่นก็ไม่ทิ้งเห็นไหมก็รักษาไวา้ก็เหมือนกันการรักษาําทงานกันเป็นทีมเนี่ยก็เป็นหัวใจเพราะบางครั้งไปทางานโดดเดี่ยวนี่ก็อาจจะตายได้เพราะว่าตายที่นี้คือหลุดไปจากวงกอวงวงจรขององค์กรก็มีปัญหาเห็นไหมก็มีปัญหานี่ก็เป็นกิจกรรมโดยรวมนะครับนะครับเพราะเวลาก็กระชับมานะ<อ>ผมจะสั้นๆนิดนึงว่าในส่วนการขยายเนี่ย เทคนิคก็คือการดูแลทีมงานการทำความให้เข้าใจตรงกันเครื่องมือทําให้เกิดประโยชน์สูงสุดสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำยังไงให้เขาใช้ทรัพยากรเพราะบางครั้งคนก็ทำทำงานโดยไม่ได้ใช้ทรัพยากรไม่ได้ใช้เครื่องมือในการขยายถ้าจะขยายก็ต้องมองว่าองค์กรมีอะไรที่เป็นทรัพยากรเป็นเครื่องมือเอาสิ่งเหล่านั้นแหละไปขยายต่อเพราะฉะนั้นที่พูดมาเนี่ยบริษัทมีคุณค่าอะไรมีเทคนิคการขยายยังไงรักษายังไงก็เอาเรื่องของการสร้างการรักษาเนี่ยไปทําการขยายต่อเพื่อให้เกิดการ บริโภคเกิดการขยายธุรกิจโดยไม่รู้จบนี่ก็เป็นรูปแบบ,บของคําว่า CIM ทั้งหมดครับครับอย่างที่ดกรกล่าวมาทั้งหมดนะท่านผู้ชมครับเป็นแค่ออเดอร์เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเรียนรู้จริงๆก็ต้องใช้เวลาเป็นเป็นชั่วโมงเลยเพื่อที่จะเข้าใจแต่ฉานแต่ถ้าเกิดท่านต้องการประสบความสําเร็จใช้เวลาสักชั่วโมง2ชั่วโมงเรียนรู้ดีกว่าไปทําอย่างอื่นลหลายๆชั่วโมงนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับดรสมชายหัเทลีลานะครับ ประธานกรรมการบริษัท j o ยแอนด์คอยล์คอร์เปอเรจำกัดครับผมครับครับเดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยเลือกได้พักคู่เดียวครับ,รบผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตกค้นหาคำตอบดีๆได้ที่ค l ีโอพั s สสารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Cleo Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัดจัดจำหน่ายโดย Joy Coi โทร02 975 5858 กาสดีๆ,ๆที่มีให้ไม่รู้จบจาก j o y อน o i เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ไง่ายๆค่ะโดยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะท Joy ั้ง j o y อน o i และ Genz Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทยพร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ มีนะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและคอร์เซ็นเตอร์ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะบริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆถึงที่บ้านค่ะ ทุกหมวดหมู่ที่ขึ้ต้องการทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าเกษตรกรรมนวัตกรรมใหม่ๆผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์ความสวยความงามผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์รวมถึงประกรัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะที่นี่จอยอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะโอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะมาเป็นครอบครัวจอยอนคอยกับเราสิคะ ณจะเห็นคุณค่าของโอกาสเพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาส